พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 7 ข้อที่ 13 ถึง 14 บันทึกว่า จงพิจารณาพระราชกิจของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้คด ใครจะเหยียดให้ตรงได้เล่า ในเวลาที่ได้รับสิ่งดีๆ ก็จงชื่นชมยินดี แต่ในเวลาที่ได้รับสิ่งร้ายๆ ก็จงพินิจพิจารณา พระเจ้าทรงบันดาลให้มีทั้งสองอย่าง เพื่อมนุษย์จะค้นไม่พบว่า เมื่อเขาล่วงไปแล้ว จะมีอะไรตามเขามาในภายหลัง ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่เราควรพิจารณา 1. ในทุกวัน ให้พิจารณาพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ และมีพระคุณของพระเจ้า ยิ่งทำให้เรายำเกรงและถ่อมตัวมากขึ้น 2. ในวันดีๆ ให้พิจารณาถึงพระพร ชื่นชมยินดี และขอบพระคุณพระเจ้าที่ประทานพระพรนั้น 3. ในวันร้ายๆ พิจารณาถึงบทเรียนที่ได้รับเพื่อปรับปรุงตัว พร้อมเข้าใจความอนิจจังของชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ